ไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังประทุรอวันเธอรักล้นใจ
นะ เพลงจะร้องเพลงไม่ใช่อีสานแต่ไม่มีดนตรีได้ไหม
แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
ดูเอิร์ธเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อยากเสกให้เธอมารักเอาให้ได้แค่สักครึ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึก
เอาไม่เอาเลย ทำไปเลย
ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้เก็บซ่อนไว้ในส่วนลึก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ ไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังบรรทุกรอวันเธอรักล้นใจ Yeah แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
ได้ไหม
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาลาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังบรรทุกรอวันเธอรักล้นใจ แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใคร
เอาเพลงนี้จบแล้วก็ออมกับเอิร์ธร้องเพลง
ก็รักเธอคนเดียว
ร้องเพลงนั้นแหละเพลงเมื่อวานนี้
ไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังบรรทุกรอวันเธอรักล้นใจ แต่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็รักเธอคนเดียว
เอาเอิร์ธกับออมร้องเพลงเมื่อวานนี้
มาแม่
เพลงอะไรนะเมื่อวานนี้น่ะ
กรุณาฟัง
เอออ่ะร้อง
มีเวลา ตั้งสองสามนาทีไหม
แล้วนะไปขอร้องเพลงไม่ใช่อีสานนะ
ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วยสองสามคำมีเรื่องทางใจมากมายอยู่เป็นล้านคำยอมมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแต่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบและจะบวกจะลบก็ตามใจ
เต้นไปด้วยที่เต้นไปด้วย
ถ้าเธอมีเวลา
เต้นไปด้วย
ขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดนึงรัก ตาแล้วไปไป
อ่าลองบ่เป็น
จำเพลงนี้มันบ่ได้แล้วนะตอนแรกร้องได้แล้วนะ
ไม่รู้จะทำยังไง
อยากมีเธออยู่ที่ห่างไกลเธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครอย่างเธอคนเดียวไม่ใช่ไม่อยากให้ทำอะไรไม่ได้ใจเราไม่รู้รักคนเดียวบอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
อย่างเงี้ย
คนมีอดีต
มาจนล้นใจอย่างนี้ก็ขอคิดว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วก็เลยไม่กล้า แต่ก็นะเธอห้ามใจที่รักมากกว่าห่างจะไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอาที่หาว่าฉันมากมายการุณาฟังฟังฉันให้จบจงจงแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาก็ให้รบกวนได้ช่วยฟังความในใจสักนิดนึงหลับตาแล้วไปจะไป
เอาคนมีอดีต
เช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
ออมเธอมาเอ้ยนะ
มีเธออยู่ที่ห่างไกล
ออมเธอมา
จะคิดยังไงกับฉันก็แล้วแต่เธอ
เอาติวกับเฟยร้องเพลงนั้น เสร็จแล้วก็เอิร์ธกับออมก็ร้องเพลงคนมีอดีตต่อ ให้พี่พี่ติวร้องก่อน เร็วๆไหม
สอง
ฉันรู้ว่าเธอก็แค่ผู้ชาย ฉันรู้ว่าคนแบบเธอ
นั่นจะหัวเราะทำไม
คนที่เคยมาส่งไม่เห็นจะมีอะไร เอาอยู่ ลงลง ไม่เคยจะอยู่ในสายตา แต่พอได้รู้ว่าเธอเป็นแฟนคนอื่น ทำไมในใจมันจึงอยากลืมเธอขึ้นมา รู้ตัวว่าไม่มีสิทธิ์แต่คิดไปแล้วนี่นะ จะผิดมากใช่ไหม ผิดก็ต้องที่พลาใจ ไปรักเธอผิดแค่คนที่รักเธอ เขารักเธอคนนั้น คง ใจไปรักทุกวันสนใจรักออนไลน์ ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ เคยพยายามจะทำให้ใจเธอเปลี่ยน แต่เธอยังทำท่าที่ว่าเธอไม่ได้ แต่ฉันมันต้องยอมแพ้ ว่าเธอได้แค่ก็แต่เขา ผิดก็ต้องที่พลาใจ ไปรักเธอผิดแค่คนที่รักเธอเขารักเธอก่อนนั้น คงใจไปรักทุกวันจนใจรักออนไลน์ ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ มันทำไมทำไมทำไมไม่สนใจชอบไม่ใจมันทรมานนักหรือไง ยิ่งได้รู้ว่ามีเจ้าของยิ่งต้องการยิ่งได้รู้ว่าไม่มีทางยิ่งสำคัญทั้งที่มันก็เป็นไปได้ก็แค่ฝัน ผิดก็ต้องที่พลาใจ ไปรักเธอผิดแค่คนที่รักเธอ เขารักเธอก่อนนั้นคงใจไปรักทุกวันจนใจรักออนไลน์ ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
เออก็ออมไปนั่งเนี่ย ถ้าพี่เฟ่จบแล้วอะ
คงใจไปรักทุกวันจนใจรักออนไลน์ ไม่อยากเห็นเขาดีกว่าไม่ใช่อิจฉาแต่ว่ามันรักเธอ
เอาเออก็ออมไปนั่งร้องเพลงคนมีอดีต ไปไหนแล้วเออกับออมนะ เฟยตามน้องมาดิเฟย
เขาไปลอกอ่ะเขาเอาแล้ว
เอานั่งนั่งเก้าอี้ก็ได้
ฉันมันคนมีประวัติ ไม่ค่อยดี ฉันมันคนมีตำหนิ ที่แลเดิม ต้องยอมรับรักเธอทางใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้าย ฉันมันประวัติไม่ดีต่อฉันกันดีหัวใจหลับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ถึงมีประวัติไม่ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ให้เธอรู้รักเธอจะหมดหัวใจ หลายคนเคยแวะมาป่า ไม่ค่อยดีหลายคนที่ซ้ำทางใน และเดิม ต้องยอมรับรักเธอทางใจไม่ใช่รักแรกที่ผ่านมา แต่ฉันขอสัญญาจะเป็นรักสุดท้าย ฉันมันประวัติไม่ดีแต่วันกันทีหัวใจหลับได้ไหม หัวใจเก่าๆดวงนี้ ฉันมีประวัติไม่ดีแต่ฉันยินดีจะพิสูจน์ให้เธอรู้รักเธอจะหมดหัวใจ
จบแล้วเหรอ
โอ้
จบยัง
สองตอนสามตอนหนึ่งเว้ย
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วเนี่ย